ลาเราทำนะคะคอถ่วงปีนเราต้องทำเรายังไม่ได้เรียนคอปีนครูก็เลย น่าสงสารเรา <laughs> จริงๆเราต้องเรียนคอปีนก่อนแล้วค่อยมาทำคอถ่วงปีนแต่ไม่เป็นไรก็ทำได้เหมือนกัน คอถ่วงปีนเนี่ยคือเราจะต้องปีนคอจะดูสง่าเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เราวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า นะคะตรงนี้คือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งถึงสอง ตรงนี้คือ หนึ่งจุดห้า จากนั้นจากจุดหนึ่งลบขีดมานะคะ อันนี้คือคอเรา นะปุ่มคอ อันนี้คือปุ่มคอเรานะคะลากเส้นนะคะลากเส้น ลากเส้นจากจุดหนึ่งถึงปุ่มคอ จากนั้นนะคะ ให้เราตั้งฉากนะคะจากจุดหนึ่งขึ้นไป ประมาณนะคะ สามถึงสี่ เซน เป็นจุดที่สาม แล้วเราก็ ลากเฉียงนะคะ เฉียงเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเรา แต่ว่าโดยประมาณนะคะ สามถึงสี่ นะคะ เฉียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซม
เฉียงสักกี่องศาครู
เฉียงประมาณถ้าเฉียงสูงถ้าเฉียงสูงก็คือมันจะโป๊น้อย
สามสิบ
แต่ถ้าเฉียงต่ำมันจะจะจะลึก เราเลือกเฉียงได้มันไม่กำหนดว่าจะกี่องศานะแต่ถ้าเราเฉียงแหลมมากอ่ะมันก็จะคือตรงปลายมันจะแหลมเกินไปบางทีอ่ะเราก็ประมาณว่า ขีดเป็นเส้นตรงแล้วลองวัดขึ้นไปสัก สี่ห้า เซนก็ได้แล้วก็เฉียงขึ้นไป ได้เหมือนกันนะแล้วเราก็เฉียงลงมานะคะเฉียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนโค้ง หนึ่งถึงสอง หมายความว่าตรงนี้หักมุมโค้งนิดๆนะคะโค้ง หนึ่งถึงสอง จากนั้นนะคะจากจุดสองนะคะเราลากลงมาถึงชายเสื้อเป็นจุดที่ห้า
ครูในความเป็นจริงอ่ะจุดสองถึงจุดห้ามันตีผ่านจุดอกไม่ได้เลยสักที
อ๋อมันไม่ผ่านอยู่แล้วลูกเราไม่ผ่านเพราะว่าคอถ่วงจะอยู่บริเวณคอจะวีอยู่ตรงนี้จะไม่ผ่านจุดอกถ้าผ่านจุดอกมันจะกระดกขึ้นไม่สวยลูก เขาก็จะไม่นิยมหนูก็จะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงช่วงเนี้ย จะไม่ไม่มาถึงนมถ้าถึงนมปุ๊บไอจีบมันจะแตกเออมันจะแตก คราวนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะทำการตัด ตัดเพื่อให้มันถ่วงเป็นระยะนะคะก็จะใช้อยู่ประมาณสามเส้นคือเส้นที่สองเส้นที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะตรงนี้แบ่งครึ่ง แล้วก็ลากลงมา เดี๋ยวเราจะตัด แต่ไม่ตัดขาดนะคะไม่ตัดขาดตัดแค่มาถึงช่วงนี้ คราวนี้ก่อนจะตัดก่อนจะตัดเราต้องเอาชิ้นนี้นะคะมาทาบ ลงบนตรงนี้ก่อน เพื่อเราจะเอาแนวนี้เอาแนวนี้จากชิ้นหน้ามาทาบลงชิ้นหลัง แล้วเราก็ค่อยโค้งคอ ก็คือนำชิ้นหน้า นะคะมาทาบ คอที่ปีน ก็หมายความว่าตรงคอช่วงที่เป็นปลายไหล่นะคะจนถึงเลขสามเนี่ยที่มันปีนเนี่ยเราเอาชิ้นหลังมาทาบเอาชิ้นหน้ามาทาบแล้วก็ขีดขึ้นไป มันก็จะปีนหน้าปีนหลังมันก็จะสวยเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาตัดแยกกันนะคะคราวนี้ถ่วงสุดท้ายคือถ่วงชั้น